เพราะเดี๋ยวมาถึงตกมาโดนอ่ามันมันจะโดนกันไปหมด ขอไปเอาโอ้ถังดับเพลิงมา ไม่ไม่ผมขอแค่ขอแค่ไม่แล้วก็ดับเลย แค่นั้นแหละไม่เป็นไร
มีไหมเนี่ย โทรเรียกพี่โจเลย
อืม
ตอนเช้าตอนผมลง
โอ้แล้วเรามีเบอร์มีอะไรที่ร้านไหมเราลองขอ อ๋อพศมีพศมาตรวจแล้ว
ก็ตั้งแต่วัน
มึงไม่พอใจอ่ะ
ใช่
โอ้แม่งจุดไฟเผาเลยอ่ะ
น่าจะถีบก่อนด้วยพี่ไม่งั้นรถผมไม่ล้มหรอก เพราะผมจอดไว้อีกแนวหนึ่งเลยล้มคนละท่าเลย
อืม แต่งมาไหม
แต่งนะพี่
แต่งด้วยใช่ไหม
ใช่ล้อผมก็หกพันแล้วอะพี่
ทั้งหมดอะทั้งหมดแต่งมาประมาณ
ค่ะน้องช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
วันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่ผมไปเที่ยวครับพี่ แล้วก็ผมจอดรถทิ้งไว้แล้วผมก็กลับบ้านกับเพื่อนนะพี่ พอทีนี้ผมจะมารถตอนเช้ารถโดนเผาพี่
เป็นร้านอะไรอะน้องที่ไป
เป็นร้านเหล้า
แล้วเราก็คือไปใช้บริการปกติ
ใช่ครับ
แล้วมารู้อีกทีตอนไหนคะ
ตอนตีห้าพี่ตอนไปเอารถครับ
ใครเป็นคนบอกเราว่ารถโดนเผา
ไม่มีครับพี่ผมเข้าไปเจอรถก็สภาพเป็นงั้นแล้วครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ที่เกิดขึ้นกับเรา
ผมก็เดือดร้อนนะพี่ผมตกใจด้วยเนี่ยอยู่ๆผมก็ รถมาโดนเผาอย่างเงี้ยครับพี่ผมไม่คิดด้วยว่ามันจะมีอย่างงี้ ครับ
พอจะรู้สาเหตุไหมว่าที่รถโดนเผาเนี่ยเพราะอะไร
ไม่รู้เลยครับพี่เพราะว่าคนทำผมก็ไม่รู้จักกันมาก่อนด้วย ครับพี่
แล้วส่วนคลิปที่มีเนี่ยใครเป็นคนถ่ายอะคะ
เจ้าของร้านข้างๆครับร้านโฟกัสครับพี่
เขาได้บอกไหมว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง
ก็เขาไอ้นี่เดินไปถ่ายคลิปตอนที่รถไฟกำลังคนนี้กำลังเผาครับคนทำกำลังเผา แล้วเขาก็ไปดับให้ครับพี่แต่ผมงงอย่างนึงเนี่ยเขาดับไฟได้แต่เขาโทรแจ้งความกันไม่ได้
เขาได้ได้ถามคนเผาไหมว่าทำไปเพราะอะไร
ไม่ได้ถามนะพี่ผมว่า
เพราะว่าในคลิปเนี่ยมันจงใจเผาเลยใช่ไหม
ใช่พี่ผมดูว่าจงใจเผา
เขาพูดว่ายังไงบ้างคนเผา
คนคนเผาผมยังไม่เจอเลยพี่
ไม่ไม่ในคลิปอะเขาพูดว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่า เดี๋ยวผมเอาแค่ไหม้ แล้วก็เดี๋ยวดับเลย ครับพี่ผมได้ยินแค่นั้น
แล้วจากหลังที่เราไปเอารถเนี่ย เราได้ตามหาตัวคนเผาไหมน้อง
ตามมาพี่ก็ตั้งแต่คืนนั้นเลยครับเห็นรถสะบั้นมันก็ไปแจ้งความเลยครับ
แล้วได้สอบถามคนละแวกนั้นไหมว่ารู้จักเขาหรือเปล่า
ถามมาถามพวกยามฝั่งตรงข้ามเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักครับ
แล้วคนที่เผาเนี่ยเขา เรารู้สึกกับเขายังไงอยากฝากอะไรถึงเขาไหม
ก็ผมก็ อยากจะรู้ว่าเขาทำไปทำไมครับพี่แล้วทำไปเพื่ออะไรครับเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วย
ไปจอดนี่จอดขวางไหมหรือยังไง
ไม่ได้จอดขวางที่เขาเลยด้วยครับพี่เป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ครับ
คือเราไปจอดร้านนั้นแล้วเราไปร้านอื่นถูกไหมหรือยังไง
ไม่ครับพี่ผมไปผมกลับไม่ไหวผมไปกับเพื่อน
ก็ไปร้านที่จอด
ให้ ให้ใช่
อ๋อก็คือไปนั่งกินร้านเขาเลย
แล้วกลับกับเพื่อน ใช่แล้ว
อ๋อแล้วก็กลับกับเพื่อน
ใช่
อ๋อก็คือไปใช้บริการร้านเขาด้วย
ครับพี่
อืม
แต่แค่ขากลับขับไม่ไหว
เราขับไม่ไหว
ใช่กลับกับเพื่อนครับ
ก็เลยจอดไว้ก่อน
อืม
แล้วเราได้ถามทางร้านไหมว่า เกิดเหตุแบบเนี้ย
ทางทางร้านเขาบอกว่าเขาปิดร้านไปแล้วครับตอนนั้นน่ะร้านเขาปิดไปแล้วครับเหลือแต่ร้านข้างๆที่ยังเปิดอยู่ครับ
อืม
เจ้าของร้านที่เขาถ่ายคลิปครับ
แต่เจ้าของร้านถ่ายคลิปก็ไม่รู้คนเผาไม่รู้จักคนเผาอะไรด้วย
เขาก็บอกไม่รู้จักครับ
เจ้าของร้านข้างๆใช่ไหมไม่ใช่ร้านที่โดนเผา
ครับ
แล้วทางร้านเนี่ยให้ความร่วมมือกับเราไหมคะ
ให้ครับเขาก็ช่วยเต็มที่อยู่
เขาเผาตอนกี่โมงเราได้ถามเขาคนถ่ายคลิปไหม
ผมว่าน่าจะช่วงประมาณตีสี่ถึงตีห้าเนี่ยพี่เพราะว่าตอนแรกเพื่อนผมถ่ายรูปรถมาให้ดูช่วงประมาณตีสี่กว่ารถยังสภาพดีอยู่เลยครับพี่
อ๋อน่า
แล้วตีห้าผมมาเอาก็โดนเผาแล้วครับ
อ๋อน่าจะประมาณช่วงนั้น
ใช่ครับพี่
ความเสียหายที่รถเนี่ยมีตรงไหนที่เสียหายบ้างคะ
ทั้งคันเลยครับพี่
อืม
รถผมชุดสีพังทั้งคันเลยครับ
อืมอันนี้เราก็เอามาอู่เลย
ใช่ครับก็ผมโทรหาประกันครับเขาประกันเขาให้มาประเมินราคาก่อนนะพี่
อ๋อมีรถมีประกันอยู่
รถเพิ่งออกได้สี่เดือนเองพี่
อืม แล้วฝากให้ฝากถึงตำรวจหน่อยครับว่าเห็นกล้องหน้าชัดแล้วอยากให้ตำรวจตามหน่อยน้องฝาก
ใช่ครับหน้าตาก็เห็นชัดขนาดนี้ครับช่วยผมช่วยผมจับให้ได้ไวที่สุดดีกว่าครับ ผมเดือดร้อนจริงพี่รถผมต้องใช้งานทำงานทุกวันครับ
อ๋อแล้วนี่ก็ไม่มีรถใช้เลยตอนนี้
ใช่ครับพี่